มูลนิธิสื่อตะวัน ถ้ามีอันล้มเลิก ทรัพย์สินทั้งหมดจะไปตกแก่ใคร เสียงจากสวนจันทร์ให้ทันวันตาย วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้พูดไปตามกระแส ที่มีข่าวของคนดัง เขาตั้งมูลนิธิขึ้นมาเพิ่งไม่นาน อยู่ในระหว่างปีถึงสองปีนี้เท่านั้น แต่เพราะเป็นคนดัง จึงมีคนร่วมบริจาคเข้าไป นับร้อยล้าน นัยว่าประมาณสองร้อยกว่าล้าน แล้วเป็นธรรมดา ดัง จะดีหรือไม่ดีก็ได้ ส่วนดีจะดังหรือไม่ดังก็ได้อีกเหมือนกัน มีคนชอบก็มีคนชัง มีคนเชียร์ก็มีคนแช่ง อันนี้มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา ทีนี้ก็เหลืออยู่แต่ว่าตัวเองบริสุทธิ์ผุดผ่องแค่ไหน นั่นจะเป็นคำตอบสุดท้าย ว่าดีหรือดังนั้นจะยั่งยืนหรือไม่ ถ้าตัวเองบริสุทธิ์ผุดผ่อง ดีหรือดังนั้นมันก็จะยั่งยืนตลอดไป แต่ถ้าตัวเองไม่บริสุทธิ์ผุดผ่อง มีอะไรที่แอบแฝงทำให้ผู้คนเคลือบแคลงสงสัยได้ มันก็เป็นธรรมดาว่าจะไม่ยั่งยืน หรือดีไม่ดี ก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดี ติดคุกติดตารางไป ก็ตามแต่ข้อเท็จจริงของคนคนนั้น ซึ่งนายตะวันไม่รู้ตื้นลึกหนาบางที่มาที่ไปอะไรกับเขา ก็จึงไม่เอามาแสดงความเห็น แต่เพราะกำลังเป็นกระแส และตัวเองคือผมนายตะวันนี้ ก็มีมูลนิธิที่ได้รับใบอนุญาตมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาอย่างชัดเจนเหมือนกัน คือมูลนิธิสื่อตะวันทำปณิธานคืนแผ่นดินให้ป่าแล้วให้ป่ากับคนอยู่ปนกันไป ภายใต้ หลักการใหญ่ หรือแนวคิดหลัก อันเป็นที่มาของการเกิดมูลนิธินี้ สามประการคือหนึ่งสิ่งที่ทำ จะต้องเป็นประโยชน์สุขแก่ทุกชีวิตตราบนิจนิรันดรชั่วฟ้าดินสลายไปเองตามธรรมชาติ สองสิ่งที่ทำต้องไม่ ไปรบกวนใคร และสามสิ่งที่ทำจะต้องไม่ตกไปเป็นภาระของอนุชนคนรุ่นหลัง ดังที่เคยเล่าไว้ ตลอดมา หลายสิบหลายร้อยหรืออาจจะเป็นพันคลิปไปแล้ว ตลอด แปดปีกว่าที่ได้รับใบอนุญาต หรือสิบปีกว่าตั้งแต่ประกาศ จัดตั้งมา ทั้งยังมีเว็บไซต์ เปิดเผยให้ ผู้คนเข้าไปติดตามตรวจสอบได้ ถึงที่มาที่ไปตั้งแต่ บอกถึงทรัพย์สินที่เอามาบริจาคจัดตั้ง มูลนิธินี้ มีที่มาอย่างไรใครเป็นผู้บริจาคให้ และมีบัญชีรายรับรายจ่ายรายเดือน เปิดเผย ให้ทราบเป็นปัจจุบันว่า ตั้งแต่ที่ก่อตั้งมามีใครบ้าง ที่บริจาคมา เดือนนี้ได้รับบริจาคมาเท่าไหร่ใช้จ่ายไปเท่าไหร่ ก็บอกรายละเอียดเอาไว้ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน ที่ ถ้าใครเข้าไป ในเว็บไซต์นั้นแล้วก็คลิก เข้าไปอ่าน เข้าไปดูก็ เท่ากับเป็นการตรวจสอบได้โดยที่แม้แต่ตัวเอง ไม่ เคยร่วมบริจาคมา ก็คือเราเปิดเผยโปร่งใสตรงไปตรงมากับทุกคนบนโลกมาตั้งแต่ต้น นี่คือ ข้อเท็จจริงในฝั่งของมูลนิธิสื่อตะวัน ที่เมื่อมีคนตั้งข้อสงสัย เพราะกำลังอยู่ในกระแสมาก็ ขอชี้แจงเอาไว้อย่างนี้ เบื้องต้น เลยก็ต้องบอกว่าอย่างน้อย มูลนิธิสื่อตะวันก็ไม่เหมือนกับมูลนิธิที่กำลังเป็นกระแสอยู่ ทั้งสองเรื่อง คือเรื่องที่ มีคนมองว่าเป็นข้อพิรุธของมูลนิธิ ที่คนดัง กำลังตกเป็นกระแสอยู่นั้น อย่างแรกก็คือ ชื่อมูลนิธิก็เป็นชื่อของคนดังคนนั้นเอง แต่พอไปดู เนื้อในรายละเอียด กลับไม่ปรากฏ ว่าคนดังคนนั้นนั่งเป็นประธานเป็นกรรมการ บริหารมูลนิธิ กลายเป็นชื่อคนอื่นไป ซึ่งในทางนิตินัยก็เท่ากับเป็นมูลนิธิของคนอื่น ก็เลย เหมือนกับมูลนิธินั้นเป็น นอมินีหรืออะไรไปนี่เป็น ข้อพิรุธหรือ ข้อที่ทำให้ผู้คนสงสัยในข้อแรก ซึ่งมูลนิธิสื่อตะวัน ชัดเจนมาตั้งแต่ต้นว่ามูลนิธินี้เกิดขึ้นมาด้วย ทรัพย์สินที่ดินมรดกของ พ่อแม่บังเกิดเกล้าของผมปู่โปรย่านาดี ที่ตกทอดมาถึงผมแล้วผมก็เอามาบริจาค ตั้งให้เป็นมูลนิธิขึ้นมาคืนแผ่นดินให้ป่าและให้ป่ากับคน อยู่ปนกันไป โดยปรารภความที่ตนคือตัวผมเองนี้เป็นโสดอยู่โดดเดี่ยวตัวคนเดียวไม่มีเมียไม่มีลูกมาผูกพัน นับฝันก็จะแก่ชราไป เมื่อไม่ ได้ กังวลว่าตนจะ จนจะเจ็บจะแก่จะตายอย่างไรเพราะมันจะอย่างไรมันก็ต้องตายอยู่แล้ว เห็นว่าควรจะ จัดการทรัพย์สินที่ดินมรดกของ พ่อแม่บังเกิดเกล้านี้ให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อย่างเดียวก็จึงเอามาก่อตั้ง แล้วเมื่อก่อตั้ง แม้ผมจะใช้คำว่าเป็นประธานกรรมการชั่วคราวอย่างนี้อยู่บ่อยๆแต่ในข้อเท็จจริงผมก็นั่งเป็นประธานกรรมการเอง โดยมีหลานๆซึ่งเป็น ทายาทสายโลหิตของ ปู่โปรย่านาดี สองคนมาร่วมเป็นกรรมการ ก็คือหลานอาของผมนั่นแหละลูกของพี่ชายคนโต กับตัวแทนศิษยานุศิษย์ จากทุกสำนักอีก สองคนรวมเป็น ห้าคนทั้งตัวผมเป็น กรรมการผู้ก่อตั้งมา ที่ใช้คำว่าประธานกรรมการชั่วคราวก็คือส่ง สาร ไปถึงหลานๆแล้วก็ศิษยานุศิษย์นั่นแหละ รวมถึงคนดีคนมีปัญญาทั่วไปด้วยว่า เจตนาของผมก็คือผมพร้อมที่จะ ยกตำแหน่งประธานกรรมการนี้ให้กับ หลานอาหรือศิษยานุศิษย์ คนดีคนมีปัญญา ทั่วไปที่มีจิตอาสาจะเข้ามาบริหารจัดการมูลนิธินี้ สืบทอดไป เพราะ ส่วนหนึ่งที่จะทำให้ผมตายตาหลับก็คือมีประธานกรรมการ คนใหม่มีกรรมการชุดใหม่มาบริหารต่ออยู่แล้วแน่ๆนั่นแหละ ก็จึง เรียกตัวเองว่าเป็น ประธานชั่วคราว ไม่ได้มีความหมายว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับผม ที่จริงมันยังเกี่ยวกับผมอยู่อย่าง เต็มที่สมบูรณ์คือ ผิดชอบชั่วดีอะไรในมูลนิธินี้ผมเป็นผู้รับผิดชอบเอง อย่างสมบูรณ์มาตั้งแต่ต้น ก็คงจะจนตลอดชีวิตของผม นั่นแหละ อันนี้คือ ข้อแรกที่มันไม่เหมือนกับมูลนิธิที่กำลังเป็นกระแสอยู่แน่ๆ กับอย่างที่สองก็คือ ถ้ากรณีที่มูลนิธิ ต้องยกเลิกไป ซึ่งเป็นข้อกำหนด ของทางราชการที่กำหนดไว้ว่าจะต้องมีระบุ ผู้รับผลประโยชน์ หากกรณี มูลนิธิมีอันต้องยกเลิกไปอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่ง ก็ จะมีข้อ บังคับของมูลนิธิหรือองค์กรแบบนี้เอาไว้ว่า ผู้รับผลประโยชน์นั้นก็จะต้องเป็น ส่วนรวมก็คือผู้ ทำประโยชน์แก่ส่วนรวม ถ้าไม่เป็น หน่วยงานของรัฐซึ่งถือว่าเป็นหลวงเอง ก็ต้องเป็นวัดวาศาสนา หรือไม่อย่างนั้นก็เป็นองค์กรการกุศลประเภทมูลนิธิด้วยกันเป็นผู้รับผลประโยชน์ มูลนิธิคนดังที่กำลังเป็นกระแสอยู่ที่จริงเขาก็อยู่ใน ขอบเขตอย่างหลังนี่แหละก็คือเป็นมูลนิธิด้วยกัน เพียงแต่ว่าบังเอิญไปมีชื่อ นักการเมือง คนดังคนหนึ่งเป็น เจ้าของมูลนิธินั้น แล้วในทางการเมืองก็เป็นธรรมดามีคนชอบก็มีคนชังมีคนเชียร์ก็มีคนแช่ง ฝ่ายคนที่ชังที่แช่งพอเห็นชื่อนักการเมืองคนนั้นก็รังเกียจ แล้วที่เคยบริจาค ไปเป็นแสนเป็นล้านก็เกิดความรู้สึก เสียดายหรือเหมือนกับถูกหลอกให้ ทำบุญ โดยที่ตนโง่ หรือไม่รู้ความจริง เพราะมูลนิธิของคนดังนั้นไม่ได้เปิดเผย มาตั้งแต่ต้นก็เป็นอย่างนั้นไป ทีนี้สำหรับมูลนิธิสื่อตะวันนี้ชัดเจนมาแต่แรก ในเมื่อเราก่อตั้งมาเพื่อคืนแผ่นดินให้ป่าและให้ป่ากับคนอยู่ปนกันไป ถ้าถาม สามัญสำนึกของบัณฑิตชนคนทั่วไปก็ต้องรู้ว่า เมื่อมันเป็นป่าอย่างนี้ ผู้ที่จะได้รับ ผลประโยชน์หากกรณีมูลนิธิสื่อตะวันมีอารมณ์เลิกไปเป็นใคร แบบที่ดีที่สุดยั่งยืนที่สุด <laughs> ก็ต้องเป็นคนอื่นไปไม่ได้นอกจาก กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นรัฐเป็นหลวงอยู่แล้ว มูลนิธิสื่อตะวันก็เป็นแบบนั้น ซึ่ง ความเป็นจริงข้อบังคับ <laughs> จำนวนมากนั้นจะว่าไปมันก็ เป็นไปตาม แบบฟอร์มของทางราชการนั่นแหละ หลายข้อ ที่มันมีอยู่ในแบบฟอร์มนั้นผมเองก็ถามทางราชการเหมือนกันว่ามันมีบางข้อที่ ผมเอง รู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงกับ เจตนารมณ์อุดมการณ์ของผมเท่าไหร่ จะ เอาออกได้ไหม <laughs> ทางข้าราชการก็บอกผมว่า ถ้ามันไม่ติดขัดอะไรอาจารย์อย่าไปเอาออกเลยเพราะว่ามันจะ ส่งผลต่อการพิจารณาเหมือนกันนี่ก็พิจารณามาหลายปีแล้ว <laughs> นานหลายเดือนแล้ว มันก็ยังไม่เสร็จสักทียิ่งอาจารย์ไปเอาออกมันก็จะยิ่งพิจารณายาวนานต่อไปอีก เนี่ยมันก็เลยมีบาง อย่างที่ติดเข้ามาแบบลักษณะที่มัน เกินกว่าที่ผม จะ คิดเอาไว้เหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันอะไรบางอย่างที่ผมคิดเอาไว้อยากจะเขียนเข้าไปให้มันชัดๆก็ยังไม่ได้เขียนก็มี ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้ผมได้พูดกับกรรมการมูลนิธิ แบบเป็นการสั่งเสียเอาไว้เหมือนกัน แต่สรุปแล้วก็คือของเรานี้ชัดเจนตรงไปตรงมา ไม่ได้มีอะไรปิดบังอำพราง และสุดท้าย มูลนิธิสื่อตะวันนี้ก่อตั้งมาแบบไม่มีเจตนาที่จะให้ล้มเลิก ได้สั่งเสียเอาไว้กับหลานอาทั้งสองหลานปู่ก็คือ ลูกๆของหลานอานั้นด้วยว่า ถ้าแม้ไม่มีใครสืบสานมูลนิธินี้เลย หลานอาหลานปู่ก็จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบสืบสานไป แล้วก็ไม่ต้องกลัวในตัวบทกฎหมายเพราะ ในข้อบังคับ คือ สำหรับผู้รับผลประโยชน์หากมีการล้มเลิกไปนั้นมันอยู่ในข้อ สี่สิบ ของข้อบังคับมูลนิธิสื่อตะวัน แต่ข้อสำคัญมันอยู่ที่ข้อ สามสิบเก้า ที่ระบุเอาไว้ว่ามูลนิธินี้จะล้มเลิกได้ก็ต่อเมื่อ เป็นมติอย่างเอกฉันท์ของกรรมการทุกคน เห็นตรงกันว่าให้ล้มเลิกเท่านั้น ถ้ามีกรรมการเพียงคนหนึ่งคนใดเห็นว่าไม่ล้มเลิกแม้กรรมการที่เหลือทั้งหมดเห็นว่าล้มเลิกกรรมการที่เห็นว่าไม่ล้มเลิกก็เป็นผู้ชนะมตินั้นไปตามข้อบังคับนี้ แล้วส่วนกรรมการคนใด ที่ไปคิดเสนอ ให้ล้มเลิกกรรมการคนนั้นก็ เท่ากับพ้นสภาพความเป็นกรรมการไปตั้งแต่ข้อนี้ <laughs> และคนอื่นที่มีมติเห็นว่า ล้มเลิกเหมือนกันนั้นก็พ้นไปเหมือนกันนี่ก็เท่ากับเราบังคับเอาไว้แล้วแต่แรกว่าไม่ให้ล้มเลิกครับ